รีวิวแนะนำแว่นตากันลมกันสะเก็ดเข้าตานะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรหรือว่าผู้ที่ทำงานต้องใช้สายตาในการเพ่งเล็งนะครับอุปกรณ์หรือว่าการทำงานที่อาจจะมีเศษฝุ่นเศษดินอะไรกระเด็นติดหน้าเราติดเข้าตาเราเนี่ยอันนี้แว่นตานี้กันได้ท่านผู้ชม ราคาไม่แพงนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเองนะครับผมต่ออันถ้าสั่งเยอะก็มีส่งฟรีให้ด้วยมีสีดำนะครับกับสีน้ำเงินนะครับผมตอนนี้อันนี้ผู้ชมใส่สีดำนะแล้วก็อันนี้สีน้ำเงินนะครับ ราคาไม่แพงผมใส่ดูแล้วก็อ่ามันก็ไม่ลายตาเนาะไม่ตาลายด้วยแล้วก็โอเคอยู่นะนี่ แล้วก็มีการปรับขาสามารถปรับ สั้นยาว ได้ด้วยนะครับเอาสั้นเอายาวก็ได้เด็กก็ใส่ได้นะครับผมแต่ผมจะเอายาวๆหน่อยนะครับเพราะหน้าใหญ่ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผม นี่มันก็จะแบบเกี่ยวพอดีเลยถ้ามันยาวไปก็หดเข้ามาก็ได้ถ้าสั้นไปก็ยืดออกไปนะครับผมอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็อันนี้สีดำเวลาเอาใส่ผมวันนั้นผมลองเอาใส่ตัดหญ้าดูเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับตัดหญ้า อ่ากระเด็นหญ้าต่างๆก็กระเด็นติดหน้าเราเนี่ยไม่เข้าตานะครับผมถือว่าดีมากๆนะครับแต่ว่าก็ควรจะใส่ผ้าปิดจมูกอะไรด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ทำงานเกี่ยวกับสายตาเพ่งเล็งอุปกรณ์ต่างๆถือว่าดีมากๆท่านผู้ชมเพราะว่ามันป้องกันสายตาเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับกันลมกันสะเก็ดกระเด็นเข้าตานะครับผมถือว่าดีมากๆในราคาไม่แพงด้วยถ้าเก็บโค้ดเก็บโปรโมชั่นก็บางทีก็เหลืออันละยี่สิบบาทก็มีเหมือนกันนะลองคลิกไปดูกันได้เดี๋ยวลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ในคลิปนะครับผมก็แนะนำกันท่านผู้ชมราคาไม่แพงนะครับซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้อย่างแม่ผมเป็นเกษตรกรชาวสวนลำไยก็เอาใส่เวลาพ่นยาก็ได้นะครับเนี่ยใส่พ่นยาลำไยก็ได้ใส่ พ่นยาฆ่าหญ้ากันละอองน้ำกระเด็นเข้าตานะครับก็ดีมากๆเลยใส่ตัดหญ้าก็ได้แต่ถ้าเป็นตัดหญ้าถ้ามันรุนแรงมากก็ควรจะเป็นหมวกกันน็อกแทนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็กันตาเราได้ดีกว่าได้ดีเหมือนกันเนี่ยตาสำคัญถ้ากระเด็นอะไรกระเด็นเข้าตาแล้วเนี่ยมันรักษายากถ้าเป็นตาเราป้องกันไว้ก่อนก็จะดีโอเคนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับลิงก์สั่งซื้อผมจับไปไว้ในคลิปนะครับผมราคาไม่แพงใครสนใจก็คลิกดูกันได้นะครับสวัสดีครับผม